พี่วุฒิและเพื่อนมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในในการสอบ ในรอบนี้ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราเข้าใจ แล้วก็นำไปใช้ในการเตรียมตัวสอบ ก็คือการทำความเข้าใจในตัวบท ของพระราชบัญญัติ อย่างละเอียดก่อน อย่างน้อย ห้ารอบครับ เมื่อเราเข้าใจในตัวบทอย่างละเอียดแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อจากนั้นก็คือการไปทำความเข้าใจในสรุปในโน้ตย่อ ซึ่งตัวสรุปหรือโน้ตย่อเนี่ยท่านสามารถที่จะเลือก ดูสรุปหรือโน้ตย่อที่เป็นของตัวเองก็ได้หรือดู สรุปหรือโน้ตย่อจากคนอื่นเขาทำเอาไว้ก็ได้และท่านก็สามารถที่จะนำเอาสรุปหรือเอาโน้ตย่อนั้นนะครับมาปรับเติมเสริมแต่งให้เป็น ตัวตนของท่านเป็นของท่านเพื่อเกิดความเข้าใจตรงกับที่ท่านเข้าใจจริงๆ เนื่องจากว่า ในสรุปในโน้ตย่อ ของ ของคนที่เขาทำเอาไว้เนี่ย เขาเข้าใจครับเขาจึงทำออกมาแล้วก็อาจจะมีบางส่วนบางข้อความบางเรื่องบางประเด็นที่ ถูกตัดออกไปแล้วก็เป็นข้อความหรือเป็นประเด็นที่ บังเอิญครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องที่จะต้อง ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบและท่านก็พลาด แล้วก็ทำให้การสอบ ผลสอบออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ วิธีการนี้ครับก็คือการทำความเข้าใจในเนื้อหาที่เป็นฉบับเต็มก่อน ในคลิปนี้นะครับเป็นรายที่สามที่พี่วุฒิและเพื่อนนำเอาเนื้อหา ที่เป็นเนื้อหาฉบับเต็ม ของพระราชบัญญัติเทศบาล ตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนถึงฉบับล่าสุดที่มีแก้ไขเพิ่มเติมถึง สิบสี่ ครั้ง มาบอกกล่าวมาเล่าท่านฟังที่เป็นฉบับเต็มแบบนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามครับที่พูดถึงพระราชบัญญัติเทศบาล ในส่วนที่ห้าครับที่เราจะมาพูดกันในวันนี้คือเรื่องของการคลังและก็ทรัพย์สินของเทศบาล มาตรา หกสิบห้า ครับ งบประมาณประจำปีของเทศบาลตราขึ้นเป็นเทศบัญญัติ ตัวนี้ครับมีความต่างจาก อบต.จากอบจ.อบต.อบจ.เนี่ยเราจะเรียกว่า ข้อบัญญัติงบประมาณ ส่วนของเทศบาลเนี่ยเราจะเรียกว่าเทศบัญญัติครับ จุดหนึ่งครับที่เป็นประเด็นที่เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับก็คือถ้าเทศบัญญัติงบประมาณออกไม่ทันปีใหม่ คำว่าปีใหม่ก็คือปีงบประมาณใหม่นะครับซึ่งปีงบประมาณเนี่ยก็เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามครับว่าปีงบประมาณเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็ไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ ปีงบประมาณจะเริ่มต้นในวันที่หนึ่งตุลาของปี แล้วก็ไปสิ้นสุดในวันที่สามสิบกันยาของปีถัดไป โดยใช้ชื่อปีถัดไปนะครับเป็นชื่อปีงบประมาณ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เราอยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่สามสิบกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยสิ่งที่ท่านกำลังฟังพี่วุฒิเพื่อนบรรยายอยู่เนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะโน้ตตามได้ แล้วก็เป็นจุดที่อาจเป็นคำถามในห้องสอบจริง ประการต่อมาครับ ก็บอกว่า การใช้เทศบัญญัติงบประมาณปี ถ้ากรณีที่ ที่ เทศบัญญัติงบประมาณออกไม่ทัน ปีใหม่ ปีใหม่อย่างที่พี่อธิบายนะครับว่าคือปีงบประมาณ ให้ใช้ปีงบประมาณที่ ล่วงมาแล้วไปพลางก่อน ก็คือถ้าเกิดว่า ไม่รู้แหละว่าเหตุผลกลใดที่อาจจะเป็น จุดที่บอกว่า งบประมาณออกไม่ทันในปีงบประมาณก็ให้ใช้เทศบัญญัติงบประมาณปีที่ผ่านมาเนี่ย ไปพลางก่อน ถ้าในปีใดจำนวนเงินที่ได้รับอนุมัติไว้ตามงบประมาณปรากฏว่าไม่พอสำหรับการใช้จ่ายประจำปี หรือมีความจำเป็นต้องจ่าย แก้ไขครับหรือมีความจำเป็นต้อง ตั้งรายรับหรือรายจ่ายขึ้นใหม่ ในระหว่างปีงบประมาณ ให้ตราขึ้นเป็นเทศบัญญัติงบประมาณเพิ่มเติม ถามความเข้าใจในประเด็นนี้ครับ อาจไปเจอในคำถามในห้องสอบครับว่า ถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องตั้งรายรับหรือรายจ่ายขึ้นใหม่ในระหว่างปีเนี่ยให้ตราเป็น อะไร คำตอบนะครับต้องตราเป็นเทศบัญญัติงบประมาณเพิ่มเติมครับ ในประการต่อมาครับ รายได้ของเทศบาล มาจากไหน เทศบาลมีรายได้หนึ่งภาษีอากร ตามแต่จะมีกฎหมายกำหนดเอาไว้ ก็คือมีรายได้มาจากภาษี ตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ครับ นี่คือประการที่หนึ่งครับ ประการที่สองครับรายได้ของเทศบาลมาจากค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมที่ว่านี้นะครับก็คือค่าธรรมเนียม ค่าใบอนุญาต ค่าปรับ ตามที่มีกฎหมายกำหนดเอาไว้ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตค่าปรับ ตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้หลายประการครับ ประการที่สามครับรายได้ที่มาจากทรัพย์สินของของเทศบาล รายได้ที่มาจากทรัพย์สินของเทศบาล ประการที่สี่ครับ รายได้มาจากสาธารณูปโภคและก็ เทศพาณิชย์ รายได้มาจากสาธารณูปโภคแล้วก็เทศพาณิชย์ครับ ประการที่ห้าครับรายได้มาจาก พันธบัตรหรือเงินกู้ตามแต่จะมีกฎหมายกำหนดเอาไว้ครับ ประการที่หกครับ รายได้ มาจากการกู้จากกระทรวง ทบวงกรม องค์การหรือว่านิติบุคคลต่างๆ ประการที่เจ็ดครับ มาจากเงินอุดหนุนจากรัฐบาลหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ครับ ประการที่แปดครับเงินและก็ทรัพย์สินอย่างอื่นที่มีผู้อุทิศให้ ประการที่เก้าครับรายได้อื่นตามแต่จะมีกฎหมายกำหนดเอาไว้ ในเรื่องของการ กู้เงิน ซึ่งเป็นรายได้ของเทศบาล ที่เป็นการกู้จากกระทรวงทบวงกรมองค์การหรือนิติบุคคล และมีกองทุน ของเทศบาล เทศบาลจะกระทำได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากสภาเทศบาล แล้วก็อนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จึงจะ กู้ได้ ประเด็นนี้ครับ เวลาท่านทำข้อสอบครับ ดูดิครับเขาถามถึงการอนุญาตหรือถามถึงการอนุมัติ ถ้าข้อสอบถามว่า เทศบาลกู้เงินเนี่ยครับ จะต้องได้รับอนุญาตจากใคร ถ้าถามว่าเทศบาลจะกู้เงินจะต้องได้รับอนุญาตจากใครคำตอบก็คืออนุญาตจาก สภาเทศบาลครับ หรือถ้าข้อสอบถามว่า เทศบาลนะครับจะกู้เงินเนี่ยต้องรับอนุญาตจากใครเทศบาลจะกู้เงินจะต้องรับอนุญาตจากสภาเทศบาลนะ พูดถึงเทศบาลนะแก้ไขนะ ส่วนถ้าข้อสอบถามว่าเทศบาลจะกู้เงินจะต้องได้รับอนุมัติจากใคร จะต้องได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับเอาให้มีส่วนร่วม ในการรับชมรับฟังในขณะนี้นะครับ พี่ถามว่า เทศบาลจะกู้เงินเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากใครท่านพิมพ์คำตอบกลับเข้ามาในช่องแชทครับว่าเทศบาลจะกู้เงินเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากใครท่านพิมพ์คำตอบกลับเข้ามาในช่องแชทนะครับ ว่า เทศบาลจะกู้เงินเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากใคร พิมพ์คำตอบที่ท่านเข้าใจ กลับมาในช่องแชทครับ เทศบาลจะกู้เงิน จะต้องได้รับอนุญาตจากใครนี่ เพื่อนที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับตอบเข้ามาในช่องแชทว่า จากสภาเทศบาล สร้างภาพวิวกำลังสร้างภาพจำให้กับท่านอยู่นะ ถ้าเปลี่ยนคำถามใหม่ครับ เทศบาลจะกู้เงินเนี่ย จะต้องได้รับอนุมัติจากใคร คำถามพี่วุฒิและเพื่อนถามว่า เทศบาลจะกู้เงินนะครับจะต้องได้รับอนุมัติจากใคร อนุมัติท่านพิมพ์คำว่าอนุมัติจากมทหนึ่งได้ครับ ได้รับอนุมัติจากมทหนึ่งสั้นๆง่ายๆครับ ได้รับอนุมัติจากมทหนึ่ง นะครับได้รับอนุมัติจากมทหนึ่ง นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นี่คือต้องสร้างภาพจำแบบนี้ครับ เราใช้เวลานี้ให้คุ้มค่าให้มีประสิทธิภาพให้มากที่สุดครับ ประการต่อมาครับ นะเห็นอนุญาตจากสภาอนุมัติจากมทหนึ่ง ในประเด็นต่อมาครับ เทศบาลมี รายจ่าย อะไรบ้าง มาทำความเข้าใจประเด็นนี้ครับว่า เทศบาลมีรายจ่ายอะไรบ้าง รายจ่ายของเทศบาลครับ หนึ่ง เงินเดือน สอง ค่าจ้างครับ สาม เงินค่าตอบแทนอื่นๆ สี่ ค่าใช้สอย ห้า ค่า วัสดุ หก ค่าครุภัณฑ์ เจ็ด ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆ แปด เงินอุดหนุน เก้า รายจ่ายอื่น ที่จำเป็นต้องจ่ายในการปฏิบัติหน้าที่หรือตามข้อผูกพัน หรือรายจ่ายตามที่มีกฎหมายหรือระเบียบกระทรวงมหาดไทย กำหนดเอาไว้ ในประการต่อมาครับ ในเรื่องของ การจ่ายเงินของเทศบาลตามวรรคหนึ่งตรงนี้ครับที่เป็นรายจ่ายของเทศบาลครับ ในกฎหมายบอกว่าการจ่ายเงินของเทศบาลหรือการนำเอาเงินของ กิจการของเทศบาล เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ถือหุ้น ที่เทศบาลเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ถือหุ้น หรือ ถือหุ้นในกิจการนั้นครับ ไปใช้เพื่ออบรมหรือดูงานในต่างประเทศของ นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษา นายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ประธานสภา รองประธานสภา หรือ สมาชิกสภาเทศบาลจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่จะเป็นกรณีที่มีข้อตกลงหรือความร่วมมือกับหน่วยงานในต่างประเทศ หรือการฝึกอบรมที่จัดโดยหน่วยงานของรัฐที่กำหนดให้มีการฝึกอบรมหรือดูงานในต่างประเทศ หรือตามที่กระทรวงมหาดไทยประกาศกำหนดนะครับ ในประการต่อมาครับในมาตราที่หกสิบเจ็ด ในมาตราที่หกสิบเจ็ดบอกว่าการจ่ายเงินตามมาตราหกสิบเจ็ดวงเล็บแปดนะครับซึ่งเป็นการจ่ายเงินเพื่อการลงทุน เทศบาลจะ กระทำได้ต่อเมื่อได้รับความเห็นชอบจากสภา เทศบาลแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติ ท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับในประเด็นนี้ พี่วุฒิเพื่อนสร้างภาพจำครับว่า ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบถามว่าการจ่ายเงินเพื่อการลงทุนจะกระทำได้ เทศบาลจะต้องได้รับความเห็นชอบจากใครนะท่านพิมพ์คำตอบครับ การจ่ายเพื่อการลงทุนเทศบาลจะต้องได้รับความเห็นชอบจากใครครับ รายจ่ายเพื่อการลงทุนและ สภาเทศบาลรายจ่ายเพื่อการลงทุนเนี่ยเทศบาลจะต้องรับความเห็นชอบจากจากใคร ท่านพิมพ์คำตอบเข้ามาในช่องแชทครับ ท่านที่ ท่านที่รับชมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ โอเคครับ ก็คือต้องรับความเห็นชอบจากจากสภาเทศบาล แล้วก็ ผู้ว่า ราชการจังหวัดอนุมัติ คือคำว่าอนุมัติเนี่ยมีสองมีสองอย่างละถูกไหมอย่างแรกเนี่ยนะครับก็คือถ้าเป็นกรณีที่เป็นการกู้เงินเนี่ยนะครับ สภาเทศบาลอนุญาต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการจ่ายเพื่อการลงทุน สภาเทศบาลเห็นชอบผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติ นี่เริ่มเริ่มมีหลายประเด็นละแล้วก็อาจจะทำให้ท่านเกิดความสับสนได้ ประการต่อมาครับ มาตราหกสิบเจ็ดตรีครับ การจ่ายเงินตามมาตราหกสิบเจ็ดวงเล็บเก้าถ้าเป็นการชำระเงินกู้ เมื่อถึงกำหนดชำระ เทศบาลจะต้องชำระเงินกู้จากทรัพย์สินของเทศบาลไม่ว่าจะตั้งงบประมาณรายจ่าย ประเภทนี้เอาไว้หรือไม่ คือถ้าเป็นถ้าเกิดว่าต้องต้องชำระนี่คือต้องต้องชำระ ไม่ว่าจะตั้ง งบประมาณเอาไว้ เพื่อการนี้หรือไม่ก็ต้องจ่ายต้องหาเงินมาจ่ายเงินกู้ มาตราหกสิบแปดครับ การจ่ายค่าตอบแทนประธานสภาเทศบาลรองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็การจ่ายเงินค่าเบี้ยประชุมให้แก่ กรรมการที่สภาเทศบาลแต่งตั้งขึ้นให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย กำหนด ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ การจ่ายค่าตอบแทนของประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เขาก็จะมี curve ของ งบประมาณในการจ่ายตาม ตามจำนวนงบประมาณของเทศบาล ถ้าเทศบาลมีงบประมาณมาก ก็จะมีอัตราการจ่ายค่าตอบแทนให้กับประธานสภามากขึ้น รองประธานสภามากขึ้น ถ้าเทศบาล ปิดงบในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา รอบปีนี้ปีนี้นะครับ เราอยู่ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย ถ้าปิดงบประมาณของปีหกเจ็ดแล้ว มีงบประมาณ มาก เทศบาลก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้กับประธานสภาเทศบาลมาก ถ้าปิดงบแล้วมีน้อย ก็จะจ่ายน้อย ก็จะมี curve ให้มีช่วงของตัวเลขให้ นะมันจะมีระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายค่าตอบแทนของประธานสภาเทศบาลเพื่อ